ก่อนจะไปรับชมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณตัวละครของเพื่อนๆที่ส่งมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ซุมโรรอขอแบบจุกๆเลยนะ
จุกพอไหม
ขอบคุณมากส่งเพื่อนมาดีๆหน่อยนะ
โทษทีฟังไม่ทัน
ฝากไว้ก่อนนะจบเกมเดี๋ยวจะไปเอาคืน
ขอโทษครับ เป็นยังไงบ้างครับ เจ็บไหมครับ
ถ้าจะให้ดีพี่รีบลุกขึ้นก่อนผมจะได้ไม่เจ็บมากครับ
อ๋อโทษโทษนุ่มนิ่มจังเลยนึกว่าเก้าอี้ เข้ากลุ่มกับพี่ไหมครับ
กลับได้ครับ
แกพาเด็กใหม่เข้ากลุ่มรอทำไมไม่บอกอะ
งั้นบอกหมายก็ได้ เพื่อนเพื่อนเราขอเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะ พอใจหรือยังเลออน
สวัสดีครับผมชื่อทอมมี่อายุ 16 ครับ
งั้นเราก็มาแนะนำให้น้องใหม่รู้จักกัน พี่ชื่อเลออนอายุ 18 สถานะคนรู้ใจเทเลอร์
เป็นตอนไหนอะ
ก็เห็นอยู่ว่าเป็นเมื่อกี้เป็นตอนที่ทอมมี่เข้ามาไง
ไม่เห็นต้องเปิดตัวแรงขนาดนั้นเลย
เราชื่อเลนะ อายุ 17
เราชื่อซันนี่นะอายุ 17
ส่วนพี่ชื่อไทเลอร์นะอายุ 18
ไปเล่นเกมแมพ4คนกันไอ้น้องใหม่ไม่ต้องเล่น
นายพูดแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นคนเชิญทอมมี่มา
ไม่เป็นไรครับพี่ผมไม่เล่นก็ได้เดี๋ยวผมรอ
ให้รู้ซะมั่งว่าของใคร
งั้นเดี๋ยวพวกพี่มานะไปนอนหลับรอก็ได้
จอยตามมาเลยครับ
พี่เทเลอร์คิดไกลกับเราป่านนี้ทำไมเรารู้สึกว่าพี่เขาน่ารักจัง พี่เลออนเป็นแฟนกับพี่ไทเลอร์แน่เลย เราคิดอะไรของเราเนี่ยเราไม่ได้ชอบผู้ชายซะหน่อย ระหว่างรอทำไรดีงั้นไปเล่นเกมอีเวทดีกว่า
เป็นไงล่ะน้องใหม่ นายไม่รอหรอกสงสัยไปหลับฝันหวานแล้วมั้ง
มากันแล้วหรอครับสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยไม่เคยสนุกอะไรแบบนี้เลยพอเจอหน้านายหายสนุกเลย มาคุยส่วนตัวกับฉันหน่อยไอ้หน้าอ่อน
พี่เลออนใจเย็นครับ
พวกนายหุบปาก
กลับได้ครับพี่
นายคิดอะไรกับเทเลอร์
ไม่ได้คิดไรครับคิดแค่เพื่อน
ฉันบอกนายไว้ก่อนเลยว่าอย่ามายุ่งกับเทเลอร์
พี่เป็นอะไรกับพี่เทเลอร์ครับ
สถานะแอบรักฝ่ายเดียวจะขยับขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่มีนาย ฉันจะทำให้นายออกจากกลุ่มให้ได้ ฉันจะทำให้เทเลอร์เกลียดนาย และไล่นายออกจากกลุ่ม
งั้นเรามาวัดกันใหม่ครับ ผมก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับที่ใครจะมายืนด่าหน้าเศร้าแบบนี้ได้
พวกนายไปนานจังหลับสามตื่นแล้ว
พวกนายสุ่ม Robux ได้เท่าไหร่กันหรอ
เราได้1 ล้าน
เราได้ 500,000
เราได้10 ล้าน